คำเตือนครับคำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ เด็กๆไม่ควรรับชม และไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวีทท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเราอีกเช่นเคยนะกับเกมโรมากันอีกแล้วครับผมโอเคเกมนี้นะผมผมก็ จะใช้สูตรอ่าไล่เบ็ดนะผมไล่นะก็คืออยากจะลองไล่ตั้งแต่หนึ่งนะผมไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะว่าจะมาหรือเปล่าเนาะมาเดี๋ยวเราลองจะเราจะมาลองไล่กันดูครับไป เราจะไล่เบ็ดทีละเบ็ดอ่าเบ็ดหนึ่งเนี่ยเราจะเล่นอยู่สามครั้งนะผม อ่า เราจะไล่ไปเรื่อยๆเลยนะอ้าวมา มาครับเก็บไปทีละเล็กทีละน้อย ไอ้น้อง ไป นี่นี่นี่ ได้กำไรมาแล้วสามเนี่ยไอ้สี่ <laughs> ได้กำไรแล้วมาสี่นะครับผมสี่ สี่เหรียญนะมาต่อไปขึ้นสามครับ อืม สวย นี่กำไรมาอีกแล้วครับ อ่ามาห้าเหรียญแล้วไปเก็บไปทีละน้อย มา อ้าวหายซะงั้นกำไรฉันโอ้โหสัตว์ได้ห้าบาท อ่าต่อไปสี่ครับ มา ไหนลองไล่ขึ้นไปเรื่อยๆซิมันจะเป็นยังไง จะไล่จนแบบว่า จนจนจนกว่าจะไล่ไม่ได้แล้วจนกว่าจะไปต่อไม่ได้หรือแบบเออได้กำไรพอประมาณแล้ว คลิปนี้ดูให้จบนะผมมีอะไรบอกท้ายคลิปนะหรืออาจจะบอกกลางคลิปก็ได้ต้องต้องรอดูให้จบ อ่ะ ไป กำลังไล่ขึ้นไปใจเย็นๆ เฮ้ยอันนี้สี่แล้วหรือเปล่าวะ โอ้โหดูดิเกือบสิบก็โหเกือบห้าแถวอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุยต่อลุยต่อ อือแต่ละหน้าแต่ละช็อต มันน่าจะมานะ อ่ะเราก็มีกิจกรรมงานแจกมาบอกกันนะครับผมอ่ะ คนไหนที่อยากเล่นก็เข้าไปกดติดตามเพจเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube นะคนไหนที่เล่นนะอ่ะแล้วจังหวะนี้มาห้าแถวครับ สวยงาม คนไหนที่จะเล่นนะท่านผู้ชมนะต้องต้องกดติดตามเป็นผู้ติดตามเรียบร้อยนะผมถึงจะเล่นได้ถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตามเนี่ยรีบกดติดตามเลยนะจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมเออมา big win มาแล้วครับ สวยงามครับบวกมาหนึ่งร้อยสี่สิบจัดไปเกมนี้ อ่า แล้วก็กิจกรรมต่างๆโอ้ย free spin มาแล้วเอ้ยผมลืมสังเกตแล้วมาสิบรอบ อ้าวสวยดีครับ ยี่สิบเปล่าโอ้โหเกือบยี่สิบเฮ้ย mega win มาครับผมอ่ะ mega win มาอย่างนี้ก็สวยครับ อย่าถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตามเพจรีบไปกดติดตามเพจช่อง YouTube ตั้งสามช่องผมทิ้งลิงก์ไว้หมดแล้วใครยังไม่กดติดตามเนี่ยรีบกดติดตามนะผมเพราะเราจะมีกิจกรรมมาเล่นกันแล้วนะต้องเป็นคนที่กดติดตามแล้วเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตามเนี่ย อ่าตอนเล่นเกมเนี่ยท่านอาจจะ อาจจะเสียสิทธิ์ได้นะอาจจะโดนตัดสิทธิ์ได้นะผมอ่า เราอาจจะเล่นตอนไลฟ์สดด้วยก็ได้นะผมในเพจเราอาจจะไลฟ์สดในเพจก็ได้เนาะอ่ายังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแจกคนเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน อีกทีนึงนะครับผม มาเดี๋ยวตอนนี้มาลุ้น free spin ครับ ตอนนี้ไล่ขึ้นมาเจ็ดนะครับผมถึงเจ็ดแล้ว free spin เข้าสิบรอบนะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ตอนนี้มาแล้วหนึ่งร้อยหกสิบอ่ะ ได้ก็ตอนนี้ก็ได้กำไรอยู่ประมาณร้อยหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมาดูเพิ่มมีเพิ่มปะ เดี๋ยวกดแล้วหยุดเลยแล้วกัน ขอใช้คีย์บอร์ดนะท่านผู้ชมนะ เอาใช้เมาส์ดีกว่ามา แล้วอ่ะสามแถวเบาๆ โอ้ตรงนี้น่าจะเป็นขวานเนาะ อืม ถ้าขวานมานี่สวยเลยนะ ห้าแถวงามๆเลย อ่ะตอนนี้เบาๆครับ ปั๊บ มาใจกันมา โอเค ปั๊บ จึ๊บนั่นไง อ้าวโห ขอ big win อีกสักรอบมา เอ้ยเมื่อกี้ได้ mega win นี่ว่ะ เดี๋ยวจะลองไล่ไปเรื่อยๆนะผมหมดยังไงก็ไม่รู้นะผมเดี๋ยวก็คือผมอยากจะลองดูเฉยๆมาทดลองดูกันว่า เราไล่ถึงขนาดไหนแล้วมันเออมาขนาดไหนถ้าเกิดเราไล่ไล่จนถึง จุดสูงสุดก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบอาจจะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะแต่ก็น่าจะมีสิทธิ์ น่าจะน่าจะนะท่านผู้ชมผมก็ไม่รับปากนะอ่ะเดี๋ยวไปที่เก้าต่อครับ รีบกดติดตามเพจนะ ดูเสร็จก่อนแล้วไปกดติดตามเลยนะท่านผู้ชมนะ อ่าเราจะแจกกันแล้วอาจจะเป็นช่วง วันที่สิบเก้านี่แหละ อาจจะเป็นช่วงเย็นๆหรืออาจจะเป็นช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอะไรประมาณนี้แหละอยู่แถวๆนี้แหละ ก็อย่าลืมกดติดตามกัน ถ้าถ้าเกิดไม่อยากพลาดนะอู้เกือบห้าแถว ไม่อยากพลาดงบไปเล่นอะไรเงี้ยอาจจะแจกไม่มากนะท่านผู้ชมนะ แจกแบบเบาๆกันไปก่อนรอผู้ติดตามเพิ่มขึ้นสักนิดหนึ่งช่วยกันแชร์ช่องครับแชร์ช่อง YouTube เนี่ยแชร์ลงกลุ่มให้ด้วยก็ดีนะผมถ้าผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเนี่ยผมอาจจะแจกบ่อยขึ้นนะ อ่ารอรอครับรอรอ รอก่อน ช่วยแชร์ช่องหน่อยช่วยชวนเพื่อนมากดติดตามนิดนึง ใครชวนเพื่อนมากดติดตามอาจจะมีรางวัลให้ก็ได้นะผม ถูกใจหน่อยก็อ่ะอาจจะแจกเพิ่มขึ้นสักนิดนึงอะไรประมาณนี้ ช่วยกันนิดนึงครับจะได้รับอ่างบไปเล่นกันบ่อยๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูครับตอนนี้ไล่มาถึงสิบแล้วนะ อ่ะและลุ้นรอลุ้น free spin ครับ มาไหม ไม่มาครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะขยับไปที่สิบสองครับรอบต่อไป ตอนนี้ได้กำไรมาแค่ร้อยเดียวนะ เรามาสามร้อยขอกำไรสัก สักสามเท่าปะ อ่ะสามเท่าก็ประมาณเก้าร้อยเนาะ เอ้ยไม่ใช่เลยพันสองน่าจะประมาณพันกว่าจะได้เอาไปแจกได้นะ อ่ะ มา ไปครับ โอ้เงียบ มา เอาไม่ใช่กดผิด ต้องกดสามรอบถึงสี่รอบนะอ่ะมาถึงสิบห้าแล้วเราก็ไม่ต้องลดไปครับเอามาหกสิบ โอเค สิงโตโอ้โหโอ้โหโคตรสวยเลยแต่ไม่ติดอ่ะโอ้โห สุดอ่ะ โอ้เสียดาย อ่ะโอ้โหดูดิ มันน่าจะสักครั้งหนึ่งอ่ะแบบแจ่มๆเอออย่างเงี้ยมันมาอย่างเงี้ยเออ ให้ได้อย่างงี้ดินี่ไง มาดิคอมโบไป มากำไรขึ้นมาแล้วสองร้อย อ่ะขอกดสิบห้าอีกครั้งหนึ่งนะ สองร้อยก็ถือว่าตังนะกำไรเหมือนกันนะสองร้อยเนี่ย แต่เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะไล่จนกว่าจะไล่ไม่ได้นะผมอาจจะเป็นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบจนจะพยายามให้ไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสักสามรอบอะ เนาะ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ คลิปนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมไม่ได้กำไรไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะมาลองดู ว่าตอนไหนเราควรเลิกอาจจะเป็นได้กำไรสักสองร้อยแล้วแล้วเราก็ควรเลิกอะไรหรือเปล่าคือมาเล่นให้ดูเอาง่ายๆเนาะ ว่าไล่ไล่เบ็ดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ว่าห้าแถวออกบ่อยนะในความรู้สึกผมเนาะ โอ้โหดูดิขาดโลช่องเดียวอีกแล้ว อ่าตอนนี้อยู่ได้กำไรอยู่ประมาณสองร้อยนะผมอ่าเดี๋ยวเราจะขยับไปที่สี่สิบห้าละ โอ้โหดูดิเกือบห้าแถว ไปต่อครับลุยต่อ มันจะถึงร้อยห้าสิบไหมเนี่ย มันต้องถึงดิเอ้ยสวยสวยสวย ปรบมือปรบมือให้หน่อย เอ้ยโบนัสมาช่วยเว้ย เข้าสี่สิบห้าด้วยมา ลุ้นโบนัสกันนะครับผม ขอขอฟันดาบคู่สักสองครั้งเนี่ยคุ้มเลย โอ้โหโล่ พี่มัน ปึ๊บอ้าวโดนไหมปั๊บมาครับผม เรียบร้อยจ้า big win มาหนึ่งรอบมาแล้วห้าร้อยนะเฮ้ยมันตีคืนเว้ย เฮ้ยเก่งนักเหรอเรา อ้าวโดนไหมโอ้โหหลบไม่เป็นไรฟันต่อยังมีสิทธิ์เหลือสิทธิ์แค่ครั้งเดียวเนี่ย เอาเป็นโล่ เฮ้ยฟันไม่ค่อยโดนอ่ะไม่เป็นไรครับเราได้มาเจ็ดร้อยนะท่านผู้ชมนะ อ่ะอย่างนี้น่าจะมีสิทธิ์ถึงครับ อ่ะตอนนี้ได้มาแล้วพันหนึ่งนะ อ่ะตามคำพูดครับเราจะไล่จนไปถึงร้อยห้าสิบ สักสามรอบลองดูร้อยห้าสิบสักสามรอบ ได้เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน นะสิงโตมาครับเบาๆไปครับ ลุยต่อ ลุยลุยลุย ไป อ่ะมาหนึ่งคอมโบครับเบาๆ อ่ะต่อไปเจ็ดสิบห้าครับผม มันจะเหลือเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ ตอนนี้กำไรมาสองเท่านะท่านผู้ชมนะ ขอสามอะไรพันสองก็ได้เนี่ยมาโอ้โหดูดิขวานครั้งแรก อ่ะต่อไปร้อยห้าสิบแล้วนะผมขึ้นร้อยห้าสิบเลยนะ ลองดูสามรอบมาเฮ้ย อ่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ให้ผมด้วย รอบแรกเงียบอู้เกือบห้าแถวเหมือนกัน รอบสองอ้าวโอ้โห เอาดิ big win นะเออสอง combo สาม combo โอ้โห ไม่รู้จะมาขนาดนี้ สุดว่ะ เยี่ยมแจ๋ว นี่แหละ สวยงามครับ อ่ะยังเหลืออีกรอบนึงมา ไล่ไปเรื่อยๆเลยกี่เท่าเนี่ย ว่าไงเอาเงียบอ่ะขอลองอีกสักรอบมา โอเคไม่มาแล้วพอครับเดี๋ยวเรายุติการเล่นเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมนะไล่ตั้งแต่หนึ่งถึง ถึง ร้อยห้าสิบได้กำไรอยู่ประมาณพันพันเจ็ด ได้กำไรอยู่พันเจ็ดนะผมก็มาสามร้อยเนาะก็ถือว่าโอเคนะโอเคนะก็ไม่รู้กี่เท่าวะเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับผมโอเคส่วนใครไม่อยากพลาดกิจกรรมในการแจกนะผมขอช่วยกดติดตามกันสักหน่อยเนาะผมอาจจะเอาเจ็ดร้อยนะก็คือเอางบ ผมขอพันสาม เดี๋ยวเอาน่าจะเอาเจ็ดร้อยไปแจกเจ็ดร้อยไปแจกนะครับผมเกมนี้เดี๋ยวเอาเจ็ดร้อยไปแจก เดี๋ยวถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดกิจกรรมการแจกเนี่ยกดติดตามเพจกดติดตามช่อง YouTube ไว้นะผมจะได้ไม่พลาดเนาะโอเคส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปกันด้วยครับวันที่สิบเก้านะผมพรุ่งวันนี้เลยนะวันที่สิบเก้านะเราจะแจกแล้วนะอ่ามาครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีผู้โชคดีกี่ท่านอย่าลืมกดติดตามไว้ครับผมคนที่เล่นจะได้ไม่ต้องสละสิทธิ์หรือเสียสิทธิ์ไปเนาะโอเคครับคลิปนี้ bye bye ครับผม bye ครับ